พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้าไตรโดยเสด็จพระราชกุศลในพิธีบำเพ็ญกุศลวันมรณภาพปีที่ ยี่สิบแปด พระพรหมคุณาภรณ์อดีตเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารอดีตเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราและพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายวันบุรพาจารย์ พระเทพภาวนาวชิรคุณเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราประธานในพิธีต่อไฟพระฤกษ์และรับน้ำพระพุทธมนต์ประทานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอพระไตรปิฎกวัดโสธรวรารามวรวิหาร ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด นำกำลังพลร่วมประกอบพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลเนื่องในวันกองทัพไทยเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชองค์วีรกษัตริย์ไทยและบูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราให้การต้อนรับนายเปโดร สวาแลนเอกอัครราชทูตสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทยและคณะในโอกาสเดินทางเยี่ยมชมโรงงานของบริษัทโพลีไทเอเชียแปซิฟิกซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ในนิคมอุตสาหกรรมเวลโกจังหวัดฉะเชิงเทราดำเนินธุรกิจกว่า สิบเก้า ปีในประเทศไทยประกอบธุรกิจผลิตเครื่องจักรสำหรับอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ทั้งในประเทศและส่งออกไปยังต่างประเทศ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประธานเปิดกิจกรรมคิกออฟฉีดวัคซีน เอช พี วี เก้า สายพันธุ์ในเด็กนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ณ โรงเรียนวัดดอนทอง อำเภอเมืองฉะเชิงเทราและมอบนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังให้อสม.ในการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการนับคาร์บหรือคาร์โบไฮเดรตจากแป้งและน้ำตาลให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงได้มอบอุปกรณ์ในการคัดกรองกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ให้กับอสม.เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานด้วย หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวให้บริการประชาชนที่วัดเกาะแก้วเวรุวัน ตำบลดงน้อย อำเภอราชสาร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิด โอกาสนี้นางปิติมารักพนิชมณี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราลงพื้นที่มอบถุงยังชีพจากเหล่ากาชาดจังหวัดและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดให้แก่กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดฉะเชิงเทราเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลหนองตีนนกอำเภอบ้านโพจำนวนหนึ่งครัวเรือน ผู้ว่าราชการจังหวัดมอบเงินช่วยเหลือจากมูลนิธิพัชรสุธากชานุรักษ์พร้อมด้วยสิ่งของและถุงยังชีพให้แก่ญาตินายชลินสุริยะผู้เสียชีวิตจากกรณีถูกช้างป่าทำร้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวฉัตรประอนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราประธานในพิธีถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชณ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอบางคล้าเนื่องในวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและในช่วงค่ำวันเดียวกันเป็นประธานเปิดงานเทศกาลแสงสีเสียงสดุดีพระเจ้าตากสินมหาราชร้อยเรียงเรื่องเล่าเมืองบางคล้าโอกาสนี้นายสุพจน์ตรีรัตนานุกูลนายอำเภอบางคล้าได้ร่วมแสดงโชว์ในพิธีเปิดครั้งนี้ด้วย จังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงประดิษฐ์อักษรเป็นต้นกำเนิดอักษรไทยที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน จังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่โรงเรียนโสภณประชาเทวารักษ์วัดเทวารุธารามตำบลคลองเขื่อนอำเภอคลองเขื่อนและวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่โรงเรียนวัดสามกอตำบลสิบเอ็ดศอกอำเภอบ้านโพโดยนายประสิทธิ์อินทโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดและร่วมกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความสามัคคีในชุมชนสร้างจิตสำนึกในการทำความดีและรักสถาบัน ผู้ว่าราชการจังหวัดนำคณะข้าราชการประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะเนื่องในวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย จังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารโดยพระเทพภาวนาวชิรคุณเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองฉะเชิงเทราโดยพระประชาธรรมนาถไพรัตน์ปัญญาธโรเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนางสาวฉัตรประอนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสผู้ว่าราชการจังหวัดนำคณะข้าราชการและประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่หน้าศาลาจตุรมุขศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราและวัดโสธรวรารามวรวิหารเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จัดแข่งขันกีฬาสาธิตราชภัฏสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบแปด ปากัดเกม มีนักกีฬาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏ สิบสาม แห่งจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันกว่า สองพัน คน นางสาวฉัตรประอรนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานเปิดงาน แปดริ้ว Field Fair Coffee and Friends เทศกาลเพื่อคนรักกาแฟ ภายในงานได้รวบรวมความหลากหลายทางวัฒนธรรม อาหาร เครื่องดื่ม และศิลปะท้องถิ่นมากมาย สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับสถานประกอบการ มอบของขวัญวันเด็กแห่งชาติ เพื่อส่งต่อความสุขและรอยยิ้มให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ฉะเชิงเทราจัดพิธีมอบเงินโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุที่ได้รับสนับสนุนจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและกรมกิจการผู้สูงอายุเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมและปลอดภัยให้แก่กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ต่อไป จังหวัดฉะเชิงเทราจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างยิ่งใหญ่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงาน มีผู้ปกครองพาบุตรหลานเข้าร่วมงานอย่างคึกคัก ภายในงานมีการมอบรางวัลและทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนที่มีความประพฤติดีและมีผลการเรียนยอดเยี่ยม เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เด็กตั้งใจเรียนและทำความดี ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกล่าวปราศรัยและเปิดงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด ครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษา สร้างเด็กฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ในขณะเดียวกันที่โรงเรียนวัดดอนทอง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ก็ได้มีการจัดงานวันครูเพื่อระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ โดยนางสาวฉัตรประอรนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานกล่าวปราศรัยและเปิดงาน สำนักงานประมงจังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลานักล่าเพื่อควบคุมกำจัดการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำที่คลองบางกะพ้อหมู่ที่สี่ ตำบลบางกระเจ็ด อำเภอบางคล้านางสาวฉัตรประอรนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัด เปิดงานวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างความตระหนักรู้ถึงบทบาทและศักยภาพของคนพิการในสังคม ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียมและมีความสุข สำนักงานขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทราจัดโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดจากรถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นสาเหตุอันดับต้นๆของการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชน ผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดงานคุณภาพดีชีวิตดีที่แปดริ้ว มหกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนแปดริ้ว ภายใต้การขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาสังคมจังหวัด ปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับภาควิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนนโยบายและแผนงานด้านสังคมสู่การปฏิบัติ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนทุกช่วงวัยได้อย่างสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่และความต้องการของประชาชน ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร่วมเปิดประวัติศาสตร์ฉลองสมรสเท่าเทียมวันแรก ร่วมเป็นสักขีพยานการจดทะเบียนสมรสและกล่าวแสดงความยินดีกับคู่รัก แอล จี บี ที คิว ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา